สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ แอดเพิ่งกลับจาก ที่ป่าช้าวัดร้างนะครับ ก็มีแต่เลขธูปนะครับก็เลยไม่ได้เอามาฝากเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับหลายๆท่านที่ฝันก็ เหมือนจะ ไม่กล้าบอกความฝันนะครับ เพราะว่ากลัวว่าเลขจะ ไม่เข้ามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับ กลัวว่าเลขไม่ถูกนะครับ แต่น้องโบงวดที่แล้วนะครับก็ไม่กล้าบอกนะครับ อย่างว่าละครับความฝันก็ไม่มีใครรู้ว่า เลขจะออกอะไรนะครับ ก็ จะแม่นไม่แม่นก็ขึ้นอยู่กับเซนส์คนฝันนะครับ แล้วก็ถ้ามันพอจะมีน้ำหนักนะครับแอดก็ จะเอามาลงให้เพื่อน เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องโบกันนะครับ น้องโบสวัสดีครับ ครับยังไงครับน้องโบ ตั้งแต่เอ่อ งวดก่อนนู้นเนาะ
ค่ะ
เอ่อปรากฏว่าเลขน้องโบไปออก
เลข
สามตัวหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมหลังจากนั้นก็เพื่อน เอฟ ซี น้องโบก็ก็ฝันนะครับหลายท่านก็ให้แอดตามนะครับ น้องโบก็กลัวว่าเลขไม่ออกเหมือนเหมือนหลายท่านนะครับเหมือนตะเชยนะครับ ก็ แต่วันนี้น้องโบฝันนะครับก็พอจะมีประเด็นให้เพื่อน เอฟ ซี นะครับ น่าจะลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ น้องโบฝันฝันตั้งแต่วันไหนครับ
อ๋อ ฝันเมื่อ เมื่อ เมื่อวานก่อนก่อนอีกค่ะ
อ๋อ ฝันว่ายังไงบ้างครับ
ฝันว่านั่งนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อืม
แล้วก็เล่นประมาณ นานพอสมควรอยู่แล้วก็หันมาเจอ แต่น้ำท่วมนะ หน้าบ้านน้ำท่วม
อืม
แล้วก็นั่งนั่งนั่งอยู่สักพัก เห็นผู้ชายใส่ชุดขาวเดินมา เอ้าก็บอกว่า
อืม
เอ้า เดินมาจากทางไหน เราไม่เห็นเนาะ เรามัวแต่หันไปทางนู้น
อืม
เขาก็เดินมา เดินมา บอกเลข เขาไม่ได้บอกนะ เขาเขียนให้
อ๋อเขียนให้
ค่ะ
ตัวตัวเลขเป็นสีแดงไหม
ไม่ไม่เป็นสีน้ำเงิน แต่กระดาษเป็นสีชมพู
โอ้กระดาษสีชมพู
ค่ะ
ชมพูเหมือนเสื้อเนี่ยนะ
ค่ะ ชมพูเหมือนเสื้อนี่แหละ
อ๋อ แต่ตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ เขาเขียนตัวใหญ่มากเลย เห็นชัดมาก แต่เป็นผู้ชายใส่ใช้ชุดขาวนะ
อ๋อ
เพราะว่า
ผู้ชาย แก่ไหมผู้ผู้ชาย
ไม่ค่อยไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ อืม
พอเดินมาอยู่หน้าบ้าน แล้วเขาก็บอกว่า
อืม
นี่มาไม่ได้นานนะ ก็ว่าให้เวลามาแค่นี้แหละ เขาบอก
อืม
เขาบอกหนูนะ แล้วเขาก็ให้กระดาษที่เขาเขียนเลขให้หนู
อ๋อ เขาบอกอยู่ไปได้ไม่นาน
ใช่ เขาว่าอยู่อยู่ได้ไม่นานหรอกก็ให้เวลามาแค่นี้แหละ เขาบอกหนู
เออ คือในความฝันนั้นน้องโบรู้จักไหมคนคนที่เดินมานะ
อ๋อรู้จักค่ะ
อืมคนคนที่เดินมาบอกเลขเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อคือมาได้ไม่นาน
ใช่เขาบอกว่ามาไม่มาไม่ได้นานนะเขาให้เวลามาแค่นี้
โอ้ให้เวลามาแค่นี้
ค่ะ
คือมาบอกเลขเสร็จก็จะกลับเลย
ใช่ค่ะคือมาบอกเลขก็จะกลับอย่างเดียวเลย
อืม น้องโบพอจะรู้ไหมว่าผู้ชายที่รู้จักนั้นเขาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณยี่สิบหกเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อประมาณยี่สิบหกปี
ค่ะ
โอ้เลขนี้โอ้สองหกนะครับเลขอ๋อโอ้นะแล้วจากนั้นไงไงเขายื่นกระดาษให้แล้ว
ใช่ค่ะเขายื่นกระดาษแล้วเขาก็หันหลังกลับไปเลยค่ะ
แล้วก็ไปเลยหายไปเลย
ไปเลยหายไปเลยค่ะ
อ๋อเออก็แปลกเนาะอืมเอาสรุปตัวเลขให้ดูนะครับเพื่อน เอฟ ซี เอาละครับตอนนี้แดดออกนะครับส่องหน้าน้องโบนะครับเดี๋ยวสรุปตัวเลขให้น้องโบให้ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับแดดออกอ่ะขยับมานิดหน่อยก็ได้เห็นไหมน้องโบนี่นะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับเอ่อเลขที่มีผู้ชายใส่ชุดขาวมาบอกน้องโบนะครับก็แปดเจ็ดนะครับแต่อายุคนที่มาบอกนะครับบอกว่าเอ่อมาได้ไม่นานนะครับต้องรีบกลับอายุว่ายี่สิบหกนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับน้องโบคนที่เคยให้สามตัวห้าศูนย์เจ็ดนะครับออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับก็ก็มาตามให้เพื่อน เอฟ ซี แล้วนะครับก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่างวดนี้เลขน้องโบใครชอบก็ลองดูนะครับเพราะว่าสองหกนี่น่าจะไปตรงกับวันถวายพระเขาเรียกอะไรวะถวายถวายพระเพลิงพระศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะอืมนะครับเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบเนาะที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล เนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเลขน้องโบงวดนี้เอ่อจะจะมาไหมครับนะฮะงวดที่แล้วก็ไปออกสามตัวหน้านะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องโบนะครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ